สวัสดีค่ะ พบกับเอ่อ อี พี ที่สองของ น้องต้นนะคะ I am Special เป็น อี พี สองแล้วที่เป็นกิจกรรมพาน้อง ปรับพฤติกรรมนอกบ้านนะคะ เด็กพิเศษที่ มีความเป็นพิเศษคูณสองนะคะ การใส่แมสก็ไม่ยอมพฤติกรรมต่างๆที่ ต่อต้านทุกอย่าง แต่การที่เราจะเอาน้องออกสู่สังคม สู่โลกภายนอกเราก็ต้องฝึกนะคะ ยอมแพ้ไม่ได้ เพราะเมื่อใดที่แม่จากไปน้องจะต้องอยู่ด้วยด้วยตัวของน้องเอง ฉะนั้นแม่ก็จะต้องฝึกน้องต่อไปเรื่อยๆ โดยการนำพาน้องออกในที่ ที่มีคนแล้วก็พยายามฝึกให้เขาใส่แมสแล้วก็อยู่ร่วมกับ สังคมและบุคคลอื่นๆให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อไปคือตอนนี้ไหว้พระเสร็จแล้ว นางก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนอกจากลูกชิ้นกับน้ำที่ซื้อมา อยากทานอย่างเดียวอ่ะต้นสวัสดีไปหาพี่แจ็ค สวัสดีครับก่อน พูดสวัสดีครับ
มาเดีย
สวัสดีครับ น้องต้นจะมาที่ไหนวันนี้ วัดอะไรครับ
โอ้สุด
วัดหงทองน้องต้นมาไหว้อะไรครับ
ไว้ไป
ไหว้พระไหว้พระเสร็จแล้วน้องต้นจะไปทำอะไรครับ จะไปทำอะไรครับ
ไปเที่ยว
ไปทานลูกไปเที่ยว ก่อนไปเที่ยวเราจะต้องกินอะไรก่อน ซื้ออะไรมา เราซื้ออะไรมา
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นกับน้ำ เดี๋ยวเราจะไปหามุมสงบสงบนะคะ ที่ไม่รบกวนคน ไปนั่งทานลูกชิ้นกับน้ำกัน ตามต้นมานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า ก่อนไปต้องปิดแมสก่อนค่ะ หันมา หาคุณแม่นั่งลงนะคะ อืม จะเที่ยวนอกบ้านต้องปิดแมส เข้าใจไหมลูก ถ้าไม่ปิด เขาไม่ให้เราไปเที่ยว เราต้องอยู่บ้านอย่างเดียวเลย ฉะนั้นเราต้องรู้จัก ทำตัวให้เข้ากับ คนอื่นได้ ไม่เป็นที่แปลกประหลาดของคนอื่นนะลูกนะ โอเค ไป อันไหนของหนูหยิบ อันไหนของหนูหยิบสิคะ Let's go ไป ไปได้เวลาพาหมูไป ปลดปล่อยอารมณ์ใน ในการทานนะคะ Enjoy eating is about big boy, right?
อ่าก่อนอื่นหยิบรองเท้าอันไหนของหนูคะ โอเค this the one for you. This way, big boy, big boy, this way, please. Big boy, come on. มาทางนี้ค่ะลูก กัน เสร็จแล้วจะได้ไปเที่ยวต่อโอเค มาขึ้นมานั่งลูก ขึ้นมานั่งทานลูกชิ้นก่อนคุณแม่จะทานลูกชิ้นพี่ต้นครับ พี่ต้นครับ พี่ต้นจะนั่งตรงไหนมาบอกคุณแม่เร็ว นี่คืออาการต่อต้านนะคะ ไม่ยอมนั่ง อันนี้ให้ให้คุณผู้ชมดูวิวของวัดหงทองรอบๆนะคะว่า บรรยากาศมัน เป็นยังไงบ้างนะคะดูนะคะ เป็นวัดที่อยู่ในทะเลครึ่งหนึ่ง นะคะดู สวยงามแล้วก็สงบร่มรื่นเป็นอย่างมากนะคะ ก็มาถือศีลอยู่ที่นี่บ่อยๆ แต่นานและที่ไม่ได้มาจนวัดเขาเปลี่ยนแปลงบูรณะ สร้างใหม่ขึ้นมาจน แปลกหูแปลกตาแต่ก็ดูดีขึ้นเยอะมาก มาทีไรรู้สึกจิตใจสงบทุกครั้ง ก็เลยอยากจะให้น้องเนี่ย ซึมซับความ สงบแล้วก็ ลดอารมณ์ที่รุนแรงโดยการพามาวัดนะคะแล้วก็ ใช้ความเงียบความสงบของวัดเป็นตัวที่ทำให้ นี่ตอนนี้นางจะออกไปที่นั่งหาที่นั่งทานลูกชิ้นเพราะไม่ชอบนั่งตรงนี้ มาทีไรจะแอนตี้กับที่นั่งตรงนี้ทุกครั้งไม่รู้เพราะอะไร อ่ะค่ะโอเคเราต้องตามใจนางนะคะ เปลี่ยนที่นั่งกันค่ะ ดูท่าว่า น่าจะออกมากกว่าจะนั่งนะคะ แต่ไม่เป็นไรดูอากาศไปเรื่อยๆก่อน พี่ต้นไม่นั่งเหรอลูก นั่งไหมครับ คุณแม่นั่งตรงนี้นะ bye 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 คุณแม่นั่งตรงนี้นะพี่ต้น พี่ต้นไปเลยแม่นั่งอยู่นี่นะ เดี๋ยวลองมา test กันว่า จะเดินกลับมาไหมนะคะ แต่เป็นสถานที่ที่คุ้นเคยและมาบ่อย ก็อาจจะ ไม่กลับ อาจจะไปที่รถเลย เพราะว่ารู้ว่ารถจอดอยู่ที่ไหน
ระหว่างรอแม่ไหว้ ไข่อยู่ก็ ต้นก็ยืนรอนะครับ เราได้เลขอะไรครับ มองไม่เห็น
สิบห้าค่ะ
สิบห้า
ใช่แล้วค่ะ พี่ต้นมานี่สิคะพี่ต้นพี่ต้นเอาลูกชิ้นกับน้ำวางไว้
เอาวางก่อนวางก่อน
อ่าไหว้ไอ้ไข่หน่อยค่ะถอดรองเท้าอ่าไหว้ทูจ้านะคะ นั่งลงค่ะนั่งลง นั่งลงเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวผัดกันที่ร้านอาหารนั่งลงค่ะ อ่าดึงขาดอีกแล้ว
อ่านั่นแหละครับดึงขาดแล้วหงุดหงิดเพราะว่าจะไปจะกลับแล้วจะไปกินลูกชิ้นจะอะไรแล้วก็เลยมีอาการ
อ่าตอนนี้เห็นไหมคะนี่คือการต่อต้าน อ่าขอเทวดาประจำตัวนะคะของน้องต้นวัดศูนย์วัฒนพระสิริ
นี่แหละครับเด็ก ออทิสติก
ช่วยทำนายทักหยิบมาหนึ่งอันหนึ่งอันหยิบหนึ่งอัน
โอเคพอพอพอ
หนึ่งอันครับหนึ่งอัน หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน กันหนึ่ง นี่คือพฤติกรรมนะคะ
อ่ะพอจบแค่นั้นแหละเธอ
อารมณ์โมโหของน้องและเราต้องหยุดไว้แค่นี้ก่อน
ต้นมา ออกมาพอแล้วมา
ไป ไปไปเอาขนมไปลูกไป
เอาลูกชิ้นมา อ่านี่แหละครับพฤติกรรมเด็กอเวลาหงุดหงิดจะมีอาการ เอาใส่รองเท้า
แล้วใส่รองเท้า แล้วใส่รองเท้าเข้าห้อง เตรียมตัวเข้าห้อง
แล้วขาดแล้วจะใส่ยังไงล่ะคะ
อ๋อเตรียมตัวเข้าห้อง นั้นเรียนเตรียมตัวเข้า
คะ อันนี้เป็นการ adapt mesh ใหม่ เพราะว่าดึงขาดไปแล้วนะคะ ก็ผูกใหม่ แต่ก็ยอมให้ผูกนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่เป็นไรเราจะใจเย็น เพราะความใจเย็นจะทำให้น้องเย็นตามเรานะคะ ถ้าเราใจร้อนก็จะทำให้น้องใจร้อนตามเราเช่นกัน งั้นเราไปต่อกันดีกว่านะคะ ป่า
ปลาลำทาหา
ค่ะ รับประทานอาหารค่ะ
รับประทาน
รับประทานอาหาร ทำบุญไหม ทำบุญไหมคะ อ่า พี่ต้นทำบุญก่อน
รับประทาน
ทำบุญก่อนเร็ว พี่ต้นมานี่ come on
ทานอาหาร
อ่า เอาเงินใส่ตู้ให้คุณแม่นะคะ ใส่ตู้ให้น้องต้นนะคะ อ่า ใส่
รับประทานอาหาร
น้องต้นทำบุญนะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สาธุค่ะ เพราะว่าน้องเป็นเด็กพิเศษนะคะ เดี๋ยวหงุดหงิด
รับประทาน
โอเค โอเค let's go to lunch bye
ลาเพ
โอเค
ครับ กามากลับไปดูเพลงมัสกอไก่
อ๋อฮะอ๋อฮะได้เลย
ยิงมัสกอไก่มัสกอไก่
มัดกอไก่ มัดกอไก่
ก็ไปดูเพลงมัสกอไก่
คิดถึงนะคะ บรรยากาศเก่าๆที่เคยมาถือศีลที่นี่ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย แต่สัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้ง และอีกหลายๆครั้งถ้ามีโอกาสเด็กอ้วนจอมดื้อ ดื้อไหมคะ
ดูค่ะ
ดื้อแล้วทำไมต้องดื้อล่ะคะ ทำไมล่ะคะ เป็นเด็กดีได้ไหม
เป็นสีก็จะ
เออ เป็นเด็กดีเข้าใจไหมคะ
ข้างนอก
ทาง
ข้างนอก
ทาง
นอ
ไม่ใช่นอก ออ่าง
ออา
ออก
นอ
ออก
อ
ทาง
นอ
ออกเอาใหม่
อ
อ่านใหม่ ทาง
ทางออก
ออก ใช่แล้วครับ ถูกต้องแล้วครับ
ไปดูชนะดอ
อ่ะฮะ
ได้ไปดูชนะดอ
ค่ะ
ได้ไปดูชนะดอ
ได้ค่ะ
กามากลับไปดูชนะดอ
โอ้ ไปดูเชดฟอร์ช่วงนี้น้ำลดนะคะ เราก็จะเห็น
กลับไปดูชนะดอ
มีปลาตีนไหม ดูซิ มีปลาตีนไหมคะ
เดี๋ยวเราก็ได้เดี๋ยวกลับบ้านนะกลับไปดู
ไหนพี่ต้นหาปลาตีนสิคะ มีไหมคะลูก
กลับบ้านนะกลับไปดูกลับมา
เอ๊ะวันนี้ไม่เห็นมีเลย
กลับบ้านนะกลับ
นู่นนู่นนู่นอะไรบินอยู่นะตัวอะไรบินเกาะอยู่ตรงนั้นคะ
โน
นก
โนกลับบ้านนะกลับไปดูมู่หลาน
ดูโม่หลานนะคะ
กลับบ้านกลับไปดูมู่หลาน แต่ว่าหน้ากากไปดูมู่หลาน
อ่าแล้วนี่อ่านว่าอะไรคะ จุดอะไรคะ
จุดเทียน
จุดลงอะไร
โรงเทียน
ลงทะ
โรงพัก
ทะเบียน
ทะเบียน
อ่านให้จบก่อน ไม่งั้นไม่ได้ทานข้าวกลางวัน เชิญ
ก็จะของได้ครับ
เชิญอะไร
เชิญท่าน
ด้าน
ได้
นอไอ
ในของฉัน
ในหออ
ขอฉัน
หอฉัน อ่า เชิญด้านในหอฉัน
เดี๋ยวกลับไปดูมู่หลาน
อืม
เดี๋ยวกลับไปดูมู่หลาน
แล้วเนี่ยอ่านว่าอะไร เนี่ยอ่านว่าอะไรครับ
ระวัง
ระวัง
ตกน้ำ
ตกน้ำ ใครจะตกน้ำคะ
เดี๋ยวกลับไปดูมู่หลาน
น้องต้นแหละจะตกน้ำ เป็นหมูอ้วนตกน้ำ เพราะน้องต้นดื้อใช่ไหมคะลูก
เดี๋ยวกลับไปดูมู่หลาน
เอาดูหลานนะคะ
เดี๋ยวกลับบ้านดูมู่หลาน กลับบ้านมากลับไปดูมู่หลาน
กลับไปดูมู่หลาน ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ ลืมใส่นาฬิกา
เดี๋ยวกลับดู
สิบเอ็ด สิบเอ็ดห้าสิบนะครับ
มู่หลาน
น่าจะได้เวลาทานอาหารกลางวินกลางวันแล้ว
สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ต้นมาด้านนี้ต้น
เดี๋ยวกลับดูมู่
แม่จะสวนทาง
อ๋อออกผิดทางนะคะ
กลับบ้านกลับ
เขาเข้ามา
พี่
บ้าน
ต้นมาด้านนี้
ต้นมาทางนี้ค่ะพี่ต้นทางนี้ค่ะ
กลับบ้าน
เช็ค
กลับบ้านกลับดูมู่หลาน
ทางออกอยู่ตรงนี้นะคะ
เออ
เดี๋ยวกลับไปดูมู่หลาน
ค่ะ
เดี๋ยวกลับดูมู่หลาน
เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราอ่านว่าทางอะไรคะเนี่ย
ทางนอก
ทางออก
อ๋อเดี๋ยวกลับดูมู่หลาน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วกลับ
เซาซีเริ่มรำคาญนะคะ มีอาการรำคาญ เพราะเราเซาซี
เดี๋ยวกลับดูมู่หลาน
บูชาพระกรบูชาพ่อปู่ชีวกนะคะ ขอให้น้องต้นดีขึ้น ดีวันดีคืน หายป่วยหายไข้ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพดี มีเรี่ยวแรงเลี้ยงน้องต้นต่อไปนานๆนะครับ ใช่ไหมครับ
นี่ก็ ใช่ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวกลับมาดูมู่หลาน
กลับไปดูมู่หลาน
กลับบ้านกลับมาดูมู่หลาน
ที่วัดแห่งนี้นะคะ จะมีพระมากมายเลยให้เรามาสักการะบูชา
ก เดี๋ยวกลับดูมู่หลาน
เขาตกแต่งประดับสวยงามร่มรื่น
เดี๋ยวกลับมาดูมู่
เหมาะกับเวลาเครียดๆมานั่งนะสงบสติอารมณ์หรือว่ามานั่งทำจิตใจให้สงบหรือนั่งกรรมฐานในอุโบสถเมื่อกี้
เดี๋ยวกลับมาดูมู่หลาน เดี๋ยวกลับบ้านแล้วกัน
เสียดายว่าน้องไม่ให้ความร่วมมือไม่งั้นแม่อาจจะนั่งสมาธิสักพักหนึ่ง
เดี๋ยว
อ่า เราเจอท้าวเวสสุวรรณและเราไหว้ท้าวเวสสุวรรณกัน
กลับบ้านแล้วกลับไปดูต้นไม้ในกระถางกลับบ้านแล้วกลับไปดู หูต้นไม้ในกระถาง หูต้นไม้ในกระถาง
ตอนนี้กำลังจะให้น้องไปทานที่ร้านอาหารแต่ว่า น้องจะขึ้นรถเดี๋ยวจะดูซิว่าเรียกแล้วจะไปไหม
ไปกินข้าวกันเร็ว ไปกินข้าวผัดปูไหม
อ่าโอเค
นู่นร้านอาหารอยู่นู่น
อ่าน้องมีอาการไม่อยากไปโอเคไม่ไปก็ไม่ไปครับไม่บังคับ
อ่าโอเคงั้นขึ้นรถกันดีกว่าค่ะ จะไปไหนคะบอกก่อนบอกพี่แจ็คก่อนไปไหนคะ รับประทานอาหารที่ไหนอ่ะ ก็ร้านอาหารอยู่ตรงนี้ไง อ่าไม่ไม่ทานตรงนี้ได้งั้นเราเดี๋ยวเราไป หาเอาข้างหน้าเนาะ